สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายแดงพามาเก็บไข่หอยค่ะ เก็บไข่หอยมาเพาะ คันบ่เก็บกับคันมันไข่ลงกันแตกลงหมองน้ำบ่อปลากับปลากินเมิดบ่ได้เลย เวียกแห่งหลายอย่างแห่งมีแต่แนวได้เฮ็ดว่าสิปล่อยแบบธรรมชาติสำบายสำบาย มันบ่แมน มันแตกลงปลากินเบิด ขนาดบ่อปลานี่ยังกินอยู่ ปลานี่มีว่าปลากินพืชเนาะยังกินไข่หอยเบิดหอยหน่อยเบิดเลยบ่มีเลย ไข่หอยเต็มไข่เต็มสา บ่มีหอยหน่อยเลยจักโตเลย สังเกตเห็นก็เลยเก็บเพาะเอาใส่ตั้งหากนี่ มันสิสำเร็จบ่บัดนี้ เลี้ยงมาเครื่องปีแล้วยังบ่ได้น้ำหมูอยู่ เพิ่นว่าเลี้ยงหน่อยๆเดือนก็ได้ขายเจ้าของเลี้ยงมาเครื่องปีแล้วยังบ่ได้ขายอยู่ เฮ็ดสูตรที่ลองมึงแล้วบัดนี้มันสิได้บ่ บ่ได้ก็เบิดวิชาระบาดนี่ยายแดง หวานกินเบิดอีหลีเลยนั้นบ่เหลือเลยนะ เอาเงินนี่ ไว้เฮ็ดแบบนี้เลยนะนี่ แตกไวเด้อล่ะ เก็บมาก็ได้แต่ขนาดเก็บบ่ทันก็ยังแตกคาบ่ออีกก็เครื่องสมเถิด ว่าสิบหามือค่อยแตกนี่มันแม่นบ่บุยายแดงเก็บนี่ว่านบ่ได้พอสิบหามือดอกไปเก็บยังมีอันแตกลงแล้ว อันแตกลงบ่อก็ยังหลายแล้ว ว่ามันเก็บบ่ทันได้โดนมือนะ หรือมันเจ้าของลืมบ่ <laughs> ว่าอันบ่ลืมนะ หอยสีทองก็แตกลงถิ่มตั้ง สามไข่หั่นว่าสิเก็บเพื่อใดก็บ่เก็บหลาย เสียหายเลยไปเลี้ยงใส่บ่อก็เป็นอันใส่บ่อปูนก็เป็นจังไดบุสีทองมันก็ได้ ตายเบิดคือใดบุ ได้หาบ่อดินใส่ให้ใหม่อีกอยู่ จะสิใส่บ่อใดแล้วเนี่ยบัดนี้ ตัวน้อยคักเนาะอันหอยเสลีก็ได้ด่างตาด่างเขียวหลอดได้อยู่ เดี๋ยวมันยายแดงเก็บมาเพาะใส่นี่ ว่าสิกักบริเวณใส่ตะเดินนี่ ด่างเขียวรัดไว้นี่ ข้ามไปพุ่นก็มีเบิดบัดนี้เต็มไปเบิดคือกันพุ่น บ่ได้เอาอาหารลงให้เลยค่ะดัดบ่ได้เอาหญ้าลงให้เลย ว่าให้อยู่แต่ทางนี้ว่าซั่นมันบ่อยู่เด้อพี่น้องมันไปคือเก่าด่างเขียวนี่มันบ่อยู่เด้อหอยสลีนี่ นี่ เด้ ต้นซ้ำนี้แล้วเก็บมาเพาะโดนเติบแล้วล่ะวะนี่ นี่ สิบ่ได้อยืดบ่บัดนี้นะคันบ่ได้แผนนี่กะ เบิดวิชาเลยเด้อบาดแบบนี้ เบิดวิชาแล้วคันสิบ่ได้ยกนี่ นี่ ก็สิเหลือแหน่ก่อนอยู่ในบ่อป่าอยู่ติบ่ เอามาเพาะใส่อันนี้ไว้ ใส่กระสังใส่อันบ่อดินแต่ว่าเฮ็ดอันหมองเลี้ยงหวก นี่ใหญ่เติบแล้ว แต่ว่าด่างเขียวนี่มันบ่อยู่หอยเชอรี่เด้อค่ะ รอดได้หมด สีทองยายแดงก็หยดลงตั้งหลายหัง แต่ว่าหากมีปลาดุกเข้ามานี่บัดนี้ปลาดุกก็จักเข้ามาจังได เอากากไว้เครื่องพุ่น ผัดเข้ามาลอดหอดมาเครื่องพี่อีกคือเก่า ปลาดุกก็ได้ จะสิเอาจากแผ่นใดแล้วค่อยสีสำเร็จนี่ เฮ็ดได้สีทองก็ได้ นี่หอยสีทองยายแดง เด้ แม่พันธุ์โบราณตัวมันได้พี่น้องแต่ว่าหักไข่ดีอยู่ เฮ็ดได้เสือปลาดุกออกจากนี้ได้เบิดสิพ่อเอา ลูกมันมาเพาะใส่นี่น้ำแมนนี่เลยนี่ พ่อใส่ก็บ่ได้ดอกล่ะก็สิข้ามไปหาปลาดุกอีกคือเก่ารอดตารางเขียวไปหาปลาดุกคือเก่า อันใดก็บ่มีแนวดีจักอย่างดอกนี่ เฮ็ดจังไดนี่ นี่ซุ่มหวดก่อนก็แตกกันสิเบิดแล้วเด้ สวัสดีก่อนเด้อค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ